โอ้ดีเนาะ
สวัสดีครับ FC วินาทีที่เรามาถึงนะ
เอาอะไรมั่งนี่ อย่างอื่นยังไม่ต้องลงมั้งค่อยว่า
ก็ นะโอ้โน่นมาเดินมาแล้วเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้
โอ้
จ้าสวัสดีจ้า
มาชุดนักเรียนเลยเหรอลูก
ปวดหัวค่ะเลยกลับมาค่ะไปรับมาค่ะ
อ้าวเป็นอย่างแพท
อ๋อปวดหัวบ่
ปวดหัวเลยค่ะ
ปวดหัว
ฮะปวดหัวมันนี้
ปวดหัวเรา
น้องปวดหัวก็เลยแม่เลยไปรับมาจากโรงเรียน
ไปรับมาตรงเรียนเมื่อกี้นะคะเนี่ย
เมื่อวานหัวเราะไอ้บ่าวเกินบ่เลยปวดหัวนั่นน่ะ
กินยาแล้วบ่ เมื่อวานนี่หัวเราะเยอะแน่ๆเลย
หัวเราะลุงบ่าวเกินลุงบ่าวหัวเราะหลานปวดหัวเลยลุงบ่าวโอ้
หัวเราะเยอะเกิน ปวดหัว
ปวดหัวปวดหัวโอ้จะปวดหัว
เขาห้ามหัวเราะเยอะเกินเดี๋ยวมันจะปวดหัว
ลูกบ่าว
เฮ้ยมันได้เหรอพี่บ่าว
ได้สิ
ลองดูสิ
อ่ะโอเคฮะ
โอ้ผูกเปอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวจะเอาของลง
เหล็กมันเอาอยู่ไหมพี่บ่าว
โอ้ย มันจะอยู่เหรอ
อยู่นี่แหละผมทำผมวางแผนหมดแล้ว
โอ้ย ผมจะได้เห็นคนตีลังกาแล้ว
พี่บ่าวมาถึงไม่รอช้าครับผมลงมือทันทีครับ
รีบ
เฮ้ย
ผูกเอ้ยยะ
เลยไม่งอ
เฮ้ยกำแพงพี่บ่าว ไหวเหรอ
ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมว่าอย่าเสี่ยงดีกว่าพี่บ่าว
โอ้โหไม่ทัน
เฮ้ยยะ โอ้
บ่มีเล็กนี่
โอ้ กำแพงเฮ้ย
เดี๋ยว
กำแพงเขาหักด้วย
บ่มีเล็กนี่
ได้ก่อยเขาคืนใหม่เลยอย่าดีกว่า
ใจเลย
นี่พี่เบามัดใส่นี่เหมือน
ก็ที่ค่ะจะ
เชือก
ตอนที่เราก็ตะมนะเนา
เนี่ยผมก็มาถึงแล้ว
เขาไม่ได้ใส่
มาตามที่ไหนก็ได้
ก็เมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้มาเนาะ
พี่บ่าว
นี่พี่เบา นี่ นี่
ก็
เดี๋ยวให้อะไรตัวก่อน
ตุลาพุ่นโคกตุลา
พบความเปลี่ยนแปลงนะครับผมทางทีมงานก็ทำการ
คุณกลางป่า
ปูไวเมดเนาะปรับดินปูไวเมดแล้วก็
เนี่ยนะกัปตันก็เพิ่งจะมาเห็น FC
เข้าแบบไว้แล้วนะผมตอนนี้
เมื่อกี้น้องเพิ่งจะกลับมาจากโรงเรียนเนื่องด้วยปวดหัวหัวเราะพี่บ่าวหนักเมื่อวาน นะครับเมื่อกี้ก็ขำอยู่นิดหน่อยมันยิ่งหัวเราะมันยิ่งปวดนะ
ช่องก่อน
เจอ
พอเมื่อเช้าเราอาจจะมาช้านิดนึงเพราะว่าไปแห่ปูนด้วย
น้ำตาไหลเลยนะหัวเราะ บ่ปวดหัวจนน้ำตาไหลเลยมึง
ยิ่งหัวเราะมันปวดตึบๆเลยนะ
คน
เพราะฉะนั้น
ไปหาหยอกน้องอย่าไปแกล้ง
อย่าไปชวนน้องหัวเราะนะมันบาปนะ ฮะพี่บ่าวได้เชือกแล้วบ่
ได้เลย โอ้ขาดมันผมรู้ว่าไงเลย
ถามเขาดีๆนะไม่รู้เชือกอะไร
เชือกผูกคอ
พี่บ่าว <laughs> ถามเขาดีๆกันนะเชือกอะไร
เฮ้ยพี่บ่าว
อะไร
เสาจะไม่ล้มบ่
อะไรล้มเสาล้มเหรอ
เออ
เออล้มเถอะ
อีผัก
ขี้ผักขยะขี้ผักบุ้งอะไร
เราพูดเลย น้องก็ไม่เลี้ยงเราพูดเลย
เอาไม่เลี้ยงอีก
อะไรที่กินไปคืออะไร
ไข่ยี่เจียมผมนะผมไม่กินเป็นเดือนเลยนะเม็ดวันละเม็ดนะ
นี่มาถึงสิ่งแรกที่เจ้าทำคือผูกเป
ปล่อยแล้วแห้งลูกกันนะ
นอน
มันสุดจริงอะไรจริง
ไม่ลองดูคืออะไรบ้าง
อานนท์ของใครผูกนะใครยังไม่ไปนอนนะ แต่ว่าพี่บ่าวผูกอย่างนี้แล้วมันก็ตันทางเพื่อนสิ จะถูกผูกไปทางอื่นไม่ได้เหรอพี่บ่าว
ไม่ได้ตัวนี้มันขึ้นดีไง
ขวางโลกไง
เหรอ
ได้
นะ
ตัวนี้มันขึ้นดี
โอ้เกียร์ห้านเกียร์ยาย
แหมยายสนใจแล้ว
ทีมงานก็มาพร้อมแล้ว
น้องแพทนะน้องอะไรไม่รู้นะปวดหัวนะ FC นะเพื่อนก็จะเตรียมตัวพักผ่อนนอนเนาะ
เท่าที่ดูด้านบน
อนามัยเยอะเหรอ ฮะเอาไปอ่ะ อนามัยคนดูจน
ก็รู้ไปเยอะเลยปะนะก็จะมาจะมา
ไปหาหมอเร็ว
ครูนะโทรไปอีกอันเด้อ
จ้า
อ๋อครูโทรให้มาเอา
ก็ไปที่แรกว่าไปแล้วรอบแรกไปรอบแรกว่า กับคือมางอแงจังไหนหรอก บ่จักคือคู่กันหรอกโตไปเอา
อ๋อครูให้โทรไปเอา ลูก เพราะว่าเด็กๆเนี่ยน่าจะปวดหัวนะ FC เอาพักผ่อนจะหัวไหลมันหัวแล้วให้เก็บหัวเด้
หัวอีมันนี่กับลุงหา
อย่ามาเบิ่งหน้า พ่อใหญ่ลุงบ่าวเล่าเห็นแต่หัวหน้าก็หัวแล้วพ่อใหญ่หั่น
เห็นแค่หน้าก็ฮาแล้ว <laughs> พี่บ่าวในเจ้านี่ทำให้เด็กเขาปวดหัวในเจ้านี่บาปนะ
แต่เรามีอารมณ์ที่บ้านไงน้องเขาไม่พูดไม่จาไง
เหรอ หัวเยอะเกินไปก็ปวดหัวเลย มาถึงหน้างานแล้วนะ FC เราก็ขอแจ้งข่าวดีเลยแล้วกัน
ข่าวดีอะไรเอ่ย
นะครับรถปูนจะมาประมาณ 10 โมง
เอาเลย อาแจงเอาไป
นะ ข่าวดีก็คือรถปูนจะมา 10 โมง <coughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอารถเนี่ยไปจอดทางอื่นนะเดี๋ยวรอรถปูนมาก่อนก็ได้เนาะ
คุณอาจจะ
เดี๋ยวรถปูน
มาจะไปจอดเลย เตรียมการไว้เลยเดี๋ยวเอาของลง
ตู้นะตู้นะ
เคลียร์พื้นที่ไปเลยก็ได้
ก็ไปจอด
เคลียร์พื้นที่ไว้เลยใช่ไหม
ก็
เดี๋ยวไปจอดข้างในเนาะ
ของเราจะเอาลงไหมเราจะใช้อะไรอยู่นั่น
ในตู้อะไรตู้น่ะ
เอานี่ลงไปไว้
เอารองเท้าบูท แล้วก็เอาที่ขัดปูน เกียงเสียม นะ
เออไปตั้งนี่เพิ่น โอ้ยืนเออเลยอยู่
เออเอาไหม
โดนด่านิดหน่อยนะ FC โดนแต่ด่า เอา
แต่นายนี่มันเป็นโรคประสาทแล้วเราบอกว่ายืนเออเลย
จังหวะนี้ก็ให้น้องเขาพัก บ้านหลังนู้นก่อนเนาะ บ้านหลังเก่า
นี่นะ FC พี่บ่าวก็สิ่งแรกที่ทำก็คือนอน
เมื่อเช้าไปโรงเรียนอยู่แต่ว่าเห็นแม่บอกว่า
นะครับ เดี๋ยวไปเช็คดูก่อนเปรย์ผมเปียกหรือเปล่า มันต้องเดินไกลนะนี่พี่บ่าว เจ้าไม่ได้นะนี่เจ้านี่
ไม่ได้ผมนี่
โอ้เปรย์มันเปียกเอาไว้ก่อนดีกว่า
ลองติ๊กดูนะ
ฮะเปรย์ผมเอาลงมาปุ๊บอ่ะมับเลย
นั่งดีเก้าอี้
ไอ้ย่า
อ้าวไม่ขนของลงบอก
คนอยู่ใจเย็นๆ
นี่สิ
ใจร้อนเหมือนคนอายุเยอะไปได้
ใช่
เดี๋ยวรถปูนมาตาลีตาเลือกจะสิเลื่อนรถจะสียังอีก
ป่าเตโตสวัสดีครับ รอครับรอคุณนะคุณใด
พอใจหรือยังพี่เอก
ถือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ FC ให้กินครับ
เน็ตอยู่ตรงนั้นเหรอ
ไม่ ถ้าอยู่เยอะๆมันยิ่งไม่เดิน
วันนี้เราก็ถึงบ้านน้องเพชรน้องพลอยน้องเพชรนะครับ
เหรอ อ่ะเดี๋ยวผมจะขนของลงใน FC
น้องพลอยน้องเพชรน้อง
ว่าเดี๋ยวมีคนแก่ไม่พอใจ
เออเร็วๆ
น้องพลอยน้องเพชรน้องเพชรนะครับผม
เอามา
น้
ก็ รถคุณมา10 โมงครับ10 โมงแล้วก็รอก่อนนะครับผมรอเดี๋ยวเราคนตู้ออกไหม
องกิฟเชอรี่น้องวาย เดี๋ยวอันดับแรกเราขนของลงก่อน
เอาลงของรถก่อนลูกพี่
ไม่ตู้ออกก็ตู้เกียร์กาเลยนะ
เดี๋ยวคนออกอ่ะ
เอาออกไหน
ช่วงหน้าฝน
ในเกียร์หาเบียร์มากันตรงนั้นนะ
ผมเห็นด้วยพี่บ่าว
กันตรงนั้นอ่ะ
ประตูป่ะ ครับท่าน
เดี๋ยวบอกต้องสั่งงานก่อนไม่งั้นไม่ได้ไม่สั่งไม่ได้นะ
ครับท่าน
เอาไม้กั้นประตูนะ
ไม้ตัวนี้ก็ได้เนาะ
เอาได้
กันตัวนู้นขวางไว้
เอากันยาวเลย หรือว่าเอาตัดสั้นๆก็ได้ตัดให้มันพอดีประตูมันจะ
เรื่อยเรื่อยเรามีอยู่เรื่อยเรามีอยู่
เรื่อยตัดเลยไป
ใช้เรื่อยเ
เดี๋ยวไปดูก่อน
ตอนนี้ลูกพี่สั่งงานแล้วผมไปรับทราบงานจากลูกพี่ก่อน
พราะว่าแบบฝั่งนี้เข้าไปแล้วเหลือแต่ด้านนู้นด้านที่ เป็นประตู
รับทราบ
เราเทหนาไหมพี่บ่าว
ผม
ประมาณกี่
ร้านตำรวจโท
เราเทประมาณกี่เซนพี่บ่าว
มารับงานจากลูกพี่ครับผม
เอา มันเยอะสุดอะเราต้องลาดดูก่อน
มันประมาณ
นะ
ไป
3 คิวใช่ไหม
แล้วพี่จะหาไปไหนล่ะนี่
เราต้องให้ลาดพูดแล้วค่อยทำลงมานั้นนะฮะ
ไม่ตู้มันไม่กี่กะหรอก
มีการไปเลย
เดี๋ยวห้องนี้เราแล้วเราก็ยกมานี่นะ
เหรอ เราไม่งั้นเราก็เกลี่ยมาไม่ต้อง
เดี๋ยว
ใช่ไหม
นั่นก็ได้
โอเค
เดี๋ยวเราไปกั้นตัวนู้นไว้ก็ได้นะ
เดี๋ยวกัน
แล้วหน้าต่างเราใส่ตรงไหนบ้างนะพี่บ่าวผมยังไม่รู้จุดเลย
ยกไปเลย
นี่ตัวนี้เรื่องอันนี้เรื่องอ่ะ
ตรงนี้
ใช่
หน้าต่างตรงนี้หนึ่งบาน
น่าเป็นงั้นแหละ
ปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งบาน
หรือว่าตรงห้องการเบ็ดยาวเลยการเบ็ดนี้
กั้นนี่คือวิ่งยาวมาเลย
การปูนตรงนี้เลย
ใช่เปลี่ยนจากแนวโน้นมาเป็นแนวนี้
อ๋อ
ใช่ไหม ว่ามันจะเดินไปออกประตูนอกบ้านได้โน่นอ่ะ
กันแนวนี้ยาวจากเสานู้นมาเสานี้เลย
พี่ เอานี้ได้บอกคนนะ
ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้
เนี่ยกั้น
ตรงนี้ก็กั้นยาวมาเลยเหมือนกัน
คนนะ
หน้าต่างนี้ตัวนี้ตัวนึง
หน้าต่างนี้แล้วประตูหน้าบ้าน
ประตูนี่เป็นสองตรงนี้หนึ่งตัวหรือเปล่าเนาะ
นี่ได้ไหมนี่
ได้ นี่ตัวนี้หนึ่งตัวประตู ตัวนี้มีหน้าต่างตัวนี้ ใช่
ตรงนี้หนึ่งบาน
ใช่หรือเปล่าไหนเนี่ย เราคุยไงนะคุยเอากั้นห้องไหมเนี่ย
ฮะ
กั้นห้องหรือเปล่า
ประมาณนี้
ไม่รู้ข้อมูลชัดเจนเท่าไหร่
ผมก็ไม่คุยกับเมื่อวาน
อ๋อผมไม่ได้มาเมื่อวานไงก็เลย
เนี่ย
เดี๋ยวไปปรึกษาหารือกันก่อน
ไม่รู้ว่าข้อมูลเป็นยังไงบ้าง
มาชี้แจงดิ
นะพี่
ยังไง
กั้นแบบไหนห้อง
รู้